สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอจากที่ทำงานค่ะพี่น้องขาเจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะพี่น้องขา เป็นไงมั่งคะ ทุกคนสบายดีกันไหมคะพี่น้องขา Khawnorknaยืนอยู่ ในห้องรีดผ้าค่ะพี่น้อง ก็ คอยให้เตารีดมันร้อนก่อนค่ะพี่น้องขา แล้วทีนี้นั่นเลยค่ะพี่น้องขาวันนี้อยากมาคุยกับพี่น้อง ออกมาคุยเรื่องอีขี้โกงประชาชนนะคะพี่น้องขาขี้โกงประชาชนโกงประชาชนคนไทยทั่วโลกเลยค่ะเป็นไงคะตอนนี้เงียบไปเลยอะค่ะพี่น้องขาปีศาจร้ายพ่อมดแม่มดปีศาจร้ายตัวนั้นหายเงียบเข้ากองกรุผีไปตรงไหนแล้วล่ะพี่น้องขา <laughs> ร่ำรวยเงินทองเป็นแสนล้านโกโกงประชาชนอะโกงประชาชนตาดำๆน่าสงสารนะคนที่ไปซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องขาไปซื้อของ เขาก็หวังว่าจะได้กำไรอ่ะนะหลังจากต่อไปอ่ะมีเงินเล็กๆน้อยๆอ่ะมีเงินเล็กๆน้อยๆเข้านอกนาเข้าใจเลยอ่ะนะซื้อเก็บไว้บางทีมีเป็นเงินก็เอาไปใช้ซะอะไรอย่างเงี้ย พอมีเงินเก็บสัก ห้าหมื่นแสนก็ไปซื้อเอาไว้ต่อยอดเวลาหา ยังไงอ่ะเวลาจำเป็นเอาไปขายได้ใช่ไหมล่ะพี่น้องขาของมีค่านะเอาไปขายได้ เวลาเด็กลูกเปิดเทอมหรือลูกอะไรไปขายไปอ่าเอาไปจำนำได้สรุปแล้วก็โดนอ่าโดนกดโดนกดราคาปีบ้าปีปราสาทปีปราอ่าปี <laughs> ปีเสื้อ ผีเสื้อพ่อมดแม่มดก็มาโดนมาดูดเลือดดูดดูดดูดเงินประชาชนนะ ตาดำๆโดยที่ไม่มีจิตใจเมตตาอะไรทั้งสิ้นเลยคนพวกนี้ คนคน ผีเสื้อสมุทรพวกนี้พี่น้องขาอย่าไปเชื่อแล้วทีนี้ค่ะพี่น้องขาขอร้องเลยพี่น้องขอร้องเลย อย่าไปเรียกว่าแม่นะคะพี่น้องเพราะเรามีแม่คนเดียวนะคะเรามีแม่อยู่คนเดียวค่ะพี่น้องขาใครยังมีแม่อยู่อีกไปกราบแม่แล้วไป ดูแลแม่ให้ดีแล้วก็ไปอ่ะ ไปอะไรอ่ะพี่น้องไปเรียกแม่เรามีแม่คนเดียวอย่าไปเรียกโจรโจรอ่าเอ่ออย่าไปเรียกโจรปล้นประชาชนทั่วโลกว่าเป็นแม่ค่ะพี่น้องอย่าเอาเลยเรื่องนั้นค่ะเป็นไงอ่ะไปซุกหัวอยู่ตรงไหนมีเงินเป็นหมื่นล้านมีเงินเป็นหมื่นล้านโกงประชาชนไปอ่ะพี่น้อง แล้วตอนนี้ไปซุกอยู่ที่ไหนล่ะเงียบกริบไปเลยอะ แล้วทีนี้พี่น้องขาเห็นไหมเราต้องดูข่าวนะบางครั้งอะนะทนายอะเขาออกมานะทนายเขาออกมาพูดมาบอกนะพี่น้องว่าไม่ต้องไปเอาเงินคืนหรือโน่นนี่นั่นอย่าไปเอาเงินคืนไม่ต้องไปเอาเงินคืนไปฟ้องร้องพอทีหลังเขาต้องจ่ายเราคืนค่าเสียเวลาค่าโน่นค่านี้เยอะแยะเราจะได้เงินเยอะกว่ามันมีหลายค่าเราเอ่อที่ศาลก็ตัดสินมาเรียบร้อยเพราะว่าอันนี้เป็นการ เนี่ยที่ทนายวันนี้เขาแถลงข่าวตอนเช้าเห็นไหมเป็นการฉ้อโกงประชาชนค่ะพี่น้องแล้วไม่ใช่แต่ประชาชน ในประเทศไทยด้วยนะทั่วโลกเลยคนไทยทั่วโลกเลยจะจะว่าประชาชนโง่ก็ไม่ใช่โง่นะพี่น้องค่ะอย่างที่บอกนั่นแหละก็เวลามีอะไรก็อยากไปต่อยอดต่อต่อทุนหรือว่าเก็บไว้เวลานั้นมันก็ขายได้อย่างโน้นอย่างนี้เวลาเอ่อ เหมือนกับว่า จะซ่อมบ้านหลังคาพังก็เออเอาไปขายเอาไปขายแล้วเอามาซ่อมบ้านเอามาปูพื้นใหม่โน่นนี่นั่นไปเวลาเปิดเทอมจำเป็นมาเข้าไปจะ ขายได้แล้วก็เอาเอ่อเอ่อซื้อ ค่าเทอมซื้อซื้อเสื้อผ้าให้ลูกไปโรงเรียนแต่แล้วมันไม่เป็นดังที่ทุกคนคิดกับพี่น้องขาอย่าไปดูอย่าไปดูคนภายนอกที่มาบอกว่าเป็นนักบงนักบุญค่ะพี่น้องเป็นนักบุญนักบุญปากเยอะหน้าผีปีศาจอย่างนั้นนะคะพี่น้องขาเป็นพ่อมดแม่มดอย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อว่าเป็นนักบงนักบุญพี่น้องขาถ้าเราจะทำบุญไม่ว่าจะทำบุญส่วนไหนไปช่วยคนหรือว่าไปโน่นไปนี่นะไปวัดหรือไม่ไปวัดหรือเราช่วยคนเราทำเองเราไม่ต้องไปให้ใครทำให้เราค่ะพี่น้องคนอย่างนั้นคนผีเสื้อสมุทรอย่างนั้นค่ะพี่น้องขาคนผีเสื้อสมุทรอย่างนั้นนะคะไปทำบุญร่วมก็ไม่ได้บุญค่ะได้แต่บาปค่ะเพราะมันโกหกหลอกลวงตอแหลหลอกลวงประชาชนค่ะพี่น้องขาหลอกลวงประชาชนไปหมดทั่วโลก นั่นเลยค่ะพี่น้องถ้าเราจะทำบุญหรือทำอะไรนะคะเราทำเองเราทำเองไม่ต้องให้ใครไปทำเราจะให้อะไรใครเราให้เองนะคะพี่น้องขาอย่าไปเชื่อใจคนภายนอกปากปากเยอะปากไม่ปิดหรือว่ายังไงอย่างโน้นอย่างนี้อย่างที่เห็นผีเสื้อสมุทรสองตัวนั้นแล้วอะค่ะพี่น้องขาสองตัวผู้หญิงผู้ชายผีเสื้อสมุทรนั้นเลยค่ะพี่น้องนั่นแหละระวังให้ดีนะมีแต่ภัยรอบด้านเลยไม่ว่าอะไรนะสมัยนี้นะคะพี่น้องขาแล้วก็ เห็นไหมคะเห็นไหมคะทนายเขาก็ออกมาพูดเยอะแยะนะเขาบอกเวลาเวลานะพี่น้องเวลาเราจะพูดเรื่องคนที่ คนอะไรอ่ะคนสาธารณะคนสาธารณะเราจะสามารถพูดพูดแล้วก็ออกความเห็นได้นะคะพี่น้องออกความเห็นได้ว่าเอออย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ใช่เราดูไม่ใช่มันมาขู่ฟ้องว่าเฮอระวังนะจะพูดอะไรอ่าเดี๋ยวจะฟ้องดูหมิ่นประมาททนายก็ออกมาพูดว่าไม่ใช่อย่างนั้นค่ะทุกคนมีสิทธิ์ ออกความเห็นได้แล้วแล้วก็ออกความเห็นเรื่องของเขาว่าเป็นยังไงเป็นยังไงไม่ต้องไปกลัวมันขู่ค่ะพี่น้องค่ะแล้วเห็นไหมทนายเขาทนายเขาหอกมาเยอะแยะเขาบอกว่าไม่ต้องไปเอาเงินคืนโน่นนี่นั่นให้มาแจ้งความมาแจ้งความไปกันเป็นกลุ่มเมื่อเช้าอ่ะเขาไปกันตั้งหลายคนอ่ะพี่น้องคนประมาณร้อยกว่าคนแล้วก็ออกที่ไปโรงพักไปอะไรอ่ะนะ ไปหาตำรวจตำรวจเขาก็ออกกันมาเต็มกันหมดเลยต้องดูข่าวนะพี่น้องแล้วก็แล้วก็นั่นแหละอย่าไปเชื่อหน้าตาหน้าตา <laughs> อย่าไปเชื่อหน้าตาภายนอกแล้วเห็นไหมมาอวดมาอวดมีร่งมีรถตั้งสิบห้าคันข้าวกันสิบคันสิบห้าคันมาอวดมีเงินมีทองอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น คนเราทำไมถ้ารวยต้องมาอวดด้วยนะ ต้องมาอวดด้วยทำไมต้องมาอวดคนอื่นนะมันก็แปลกนะพูดถึงนะทุก เยอะแยะเลยนะเป็นกันอย่างนั้นนะเป็นกันอย่างนั้นที่เมืองไทยสังคมไทยมันเป็นยังไงเก้านกนาไม่เข้าใจเลยทำไมต้องมาอวดนั่นแหละมาอวดอย่างนั้นแหละทำให้ตัวเองอ่ะจิ๊บหมายวายวอดเห็นไหมคะพี่น้องจิ๊บหมายวายวอด <laughs> อวดก็เก็บมีก็เก็บเอาไว้คนเดียวนะคะพี่น้องนั่นแหละเอา นั่นใน ตะลมให้มันจมไปในนรกเลยคนอย่างเงี้ยพี่น้องตะลมให้มันจมไปนรกเลยคนอย่างเงี้ยใครที่มีช่อง YouTube หรือช่องอะไรก็ออกมาหัดพูดเปิดแค่คลิปเดียวก็ได้ตอนที่ยังไม่อาบน้ำทีอะไรก็ออกมาพูดแล้วก็ลงคลิปไปคลิปเดียวก็ได้ไม่ต้องอายค่ะพี่น้อง พวกอย่างนี้นะ ต้องให้มันหายไปจากโลก มันขี้กกขี้โกงอ่าอ่ามันเห็นแก่ตัวมันเห็นแก่ตัวค่ะพี่น้องขามันเห็นแก่ตัวพวกนี้ออกมาเลยค่ะพี่น้องออกมาเสนอความเห็นเลยใครที่โดนนะใครที่โดนนะหลายล้านห้าล้านสิบล้านคนในประเทศไทยหรือยังไงนะ ที่โดน เอ่อนั่นน่ะนะพี่น้องขาโดนที่ไปซื้อของเอ่อของ ไม่ไม่ ของที่น้ำหนักไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยออกกันมาเลยค่ะพี่น้องออกกันมาเลยไม่ต้องกลัวเลยตะนงตะนายเขาออกกันมาเต็มเนี่ยคนที่โกงคนอื่นน่ะนะกรรมมันจะทำทันอย่างเงี้ยเลยค่ะพี่น้องกรรมมันจะทำทันเขานกนาน่ะเปิดออกมานะเห็นแต่เรื่องนี้ก็เลยอดไม่ได้ที่จะมาพูดอีกกับพี่น้อง กรรมมันมันมาเร็วกับพี่น้องมาเร็วยิ่งกว่าสกายแลบเห็นหรือเปล่าล่ะพี่น้องขานั่นแหละมันมาอย่างนี้แหละเห็นไหมล่ะพี่น้องขานั่นแหละเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องออกมาช่วยกันกระทืบให้มันจมไปในในนรกเลยอ่ะคนอย่างนี้น่ะคนชั่วนางร้ายปีศาจ ผีพ่อมดแม่มดอย่างนั้นนะค่ะพี่น้องขา มีช่อง YouTube ก็ออกมาทางช่อง YouTube อ่ะคนอย่างนี้อ่ะมันเป็นภัยต่อสังคมโลกค่ะพี่น้องขาเป็นภัยต่อสังคมโลกนะคะพี่น้องไม่ใช่เป็นภัยแต่เฉพาะประเทศไทยนะเป็นภัยต่อสังคมโลกคนอ่ะ คนชั่วนะพูดถึงคนชั่วเห็นแก่ตัวพี่น้อง หากินหากินในความเดือดร้อนของคนอื่นอ่ะมันไม่ดีเพราะฉะนั้นพี่น้องขาเราเราอย่าสนับสนุนคนชั่วอย่าไปดูอย่าไปหาอะไรมันมันให้มันอวดไปนี่นี่เห็นไหมล่ะพี่น้องมันจิบหมายแล้วโอเค <laughs> เตารีดร้อนแล้วค่ะพี่น้องไปก่อนแล้วค่ะยังไงนะคะพี่น้องขาดูคลิป Khawnorkna กดไลค์ให้ Khawnorkna ด้วยนะคะพี่น้องเพื่อที่จะเป็นกำลังใจและแล้วก็จะมีอะไรอ่ะเปิด จะได้เปิดในการมองเห็นนะคะพี่น้องขาอย่าลืมกดไลค์นะพี่น้องไม่ต้องจ่ายเงินน่ะกดไลค์อ่ะพี่น้องขากดไลค์ให้ Khawnorkna ด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณมากๆไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ